เย
เจ็บเจ็บ
้
อันดา อุ้ยเจ็บใจทำอย่างนั้นไม่ยอม
น้อง
ตุ๊กตาน่ารักขนาดฉันต้อง
ฉันต้องนางก็
เด้ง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 อยู่ข้างหน้าเด้งเด้งเด้งให้มันเข้าท่าเด้ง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 อยู่ข้างหน้าสั่นไว้แล้วใจอยู่ข้างเธอ
น่ะ
เย้เก่งอันดาร้องเพลงเลยสิลูก
สัง
อ้าว
ฉันระวัง
อ่าลองสั่งทองลูกแม่สิลูก
ฉันต้อง
แสงทอง
ท แม่ อันดาดา
ร้องให้จบสิลูก เร็ว
พยายามใจ คุณหมอเป็นยังไงบ้างคะ คุณหมอ
เหมือนจะลงมุกจกเลย
เจ็บไหมคะ คุณหมอเป็นคนไหมคะ ดูตุนนะสิ
อะไรนะ ดูซิตรวจซิ
อาปาก คุณหมอเป็นคุณใครไหมคะ
อืม หมอเป็นคนไข้ไหมคะ
คุณหมอ ปวดท้องไหมคะ
ปวดมากเลยค่ะคุณหมอช่วยตรวจให้หน่อยนะคะ
คุณหมอ อ่อน
โอ้ อ่อน
ขมวดคิ้วดิลูก
อืมอืมอืม
คุณหมอเป็นคนไข้
อ้าวน้องคุณหมอเป็นคน